เห็นไหมคะน่ะ จับได้คาหนังคาเขาเลย นี่กำลังกินหอยทาก กินยอดสะระแหน่นี่ ยังไม่ตายนะคะ แต่เขาเมาค่ะ เมาเบียร์เพราะกินเบียร์ไปจนอิ่มเลย สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะก็จะมีหอยทากระบาด แล้วก็เจริญเติบโตเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วหอยทากพวกนี้ก็จะมากัดกินพืชผักสวนครัวของเราหรือไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยหอยทากพวกนี้หอยทาก หอยเวียน แล้วก็หอยเจดีย์พวกนี้ก็จะมากัดกินพวกพืชผักสวนครัวตามกระถางต้นไม้ของเราหรือในแปลงผักเนี่ยทำให้พืชผักของเราเนี่ยเกิดความเสียหายดังนั้นในวันนี้ดิฉันก็เลยจะมานำเสนอวิธีการกำจัดหอยทากหรือไล่หอยทากให้ออกจากกระถางต้นไม้ของเรา แล้วก็ในแปลงผักของเราด้วย ซึ่งก็มีหลายวิธีเป็นวิธีที่ง่ายๆ แล้วเราก็สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีวิธีการใดบ้างนะคะ เชิญติดตามค่ะ วิธีที่1ใช้เบียร์ค่ะ เบียร์เป็นกับดักให้หอยทากมากินนะคะ อันนี้เป็นเบียร์นะคะ เบียร์ที่เทเอาไว้เมื่อคืนเนี่ยค่ะ แล้วก็มาดูตอนเช้ามาดูนะ มีหอยทากนะ เมากันอยู่ในถาดเนี่ยค่ะ ดู เมาเกาะกันหัวทิ่มเลย เน่เน่เน่เหมือนคนเลย คนเวลาเมานะ ก็อ่อนปวกเปียกแบบเนี้ยนี่ยังไม่ตายนะคะ แต่เขาเมาค่ะ เมาเบียร์เพราะกินเบียร์ไปจนอิ่มเลย กอดกันก็ยังมีเลยเนี่ย เห็นไหม วิธีที่2เป็นการกำจัดหอยทากด้วยมือค่ะ เราก็ใช้ถุงมือนะคะก่อนที่จะจับหอยทากเนี่ย เราก็ใส่ถุงมือก่อน แล้วก็จับหอยทากที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ในเวลากลางคืนหรือเช้าตรู่เนี่ย เราก็ไม่จับแล้วก็เอาใส่กระป๋อง แล้วเราก็เอาไปทิ้ง เวลาทิ้งเนี่ย เราก็จะเอาไปทิ้งให้มันไปไกลๆสวนหรือแปลงผักนะคะ ไม่งั้นหอยทากเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามากินใบพืชผัก หรือไม้ดอกไม้ประดับอีกนะคะ เราก็ต้องค่อยๆจับ ก็เก็บไปทิ้ง เอาไปทิ้งไกลๆสวนนะคะ เพราะถ้าเราเอาไว้ใกล้ๆนี่นะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมากัดตามเดิมเนี่ยนะคะ คันเร็วเนี่ย ใครว่าคันช้าไม่ช้าเลยนะ หอยทากเนี่ย คันเร็วมากเลย ดูสิเนี่ยวันนี้เก็บได้เนี่ย อยู่ในแปลงผักค่ะ เราก็เก็บ แล้วก็มาใส่ถัง แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปทิ้งที่ไกลๆเลย ออกนอกสวนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาทิ้งใกล้ๆเนี่ย มันก็จะเลื้อยคลานมาที่เดิมมากินพืชผักของเราใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะ โอ้ เยอะไปหมด นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี่ยังมีใบสะระแหน่ติดอยู่ตรงเปลือกมันเลยค่ะ เนี่ย เราก็ต้องเก็บนะคะ นี่ตวง มันคันเร็วอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าคันไม่เร็ว นี่ตวง ตอนนี้ตอนเช้านะคะ นี่ เห็นไหม ต้นอะไรบอนสี ยังคาอยู่ที่ปากอยู่เลย เราสามารถป้องกันหอยทาก หอยเวียน หอยเจดีย์ ไม่ให้มากัดกินยอดสะระแหน่ หรือพืชผักสวนครัวของเราได้ โดยวิธีการใช้เปลือกไข่นะคะ อันนี้เป็นเปลือกไข่ไก่ เป็นวัสดุในครัวเรือนนะคะ ดิฉันก็ตากแดดแล้วก็เอาไปคั่วค่ะ ให้มีกำมะถันออกนะคะ ทีนี้ในเปลือกไข่เนี่ยนอกจากจะกำจัดหอยทากได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ต่อพืชด้วย เพราะว่ามีแคลเซียมสูง พืชผักก็ต้องการแคลเซียมเหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็เอามาโรยนะคะ โรย ป้องกันได้ไง ป้องกันได้ก็เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยจะมีความแหลมคมนะคะ เมื่อหอยทากเนี่ย ตัวหอยทากเองเนี่ยจะมีผิวหนังที่บอบบางมาก เมื่อเขาคลานมาเจอมาโดนความแหลมของไข่เนี่ยนะคะ เขาก็จะบาดเจ็บ เขาก็จะหนีไปนะคะ ก็ใช้เปลือกไข่เนี่ยโรยรอบๆ โรยรอบๆต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เราก็เอาเปลือกไข่นะคะ โรยรอบต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ เปลือกไข่นี่มีประโยชน์ค่ะ เมื่อหอยทากเนี่ยนะคะ หอยทากเขาจะชอบออกกลางคืนนะคะ เราจะเห็นช่วงตอนเช้าตรู่หรือกลางคืนเนี่ย หอยทากก็จะมาคลานกินใบพวกนี้นะคะ เราก็เนี่ยค่ะนะคะ อันนี้ใช้วัสดุที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ เปลือกไข่ เปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่เป็ดใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ อีกวิธีการหนึ่งนะคะที่เราสามารถป้องกันหรือไล่หอยทากไปได้ก็คือการใช้เนี่ยค่ะเบกกิ้งโซดานะคะ อยู่ในครัวเรือนเป็นสารอะไรนะเบกกิ้งโซดาเนี่ยสารอเนกประสงค์เลยเราสามารถใช้ได้นะคะ โดยการตักเบกกิ้งโซดาเนี่ยโรยไปรอบๆเนี่ยนะเบกกิ้งโซดาเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็ตักโรยไปรอบๆต้นพืชผักไม่ต้องมากนะคะ รอบๆเนี่ยค่ะเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับเกลือนะคะเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติก็คือดูดความชื้นจากตัวหอยนะคะ เห็นไหมคะมีฟองออกมาแล้วค่ะ โดนเนี่ยมีฟองออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาโดนผงของเบกกิ้งโซดา ทีนี้ผงของเบกกิ้งโซดาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเกลือคือเป็นดูดเอาน้ำจากหอยดูดเอาเมื่อตัวเขาโดนเนี่ยเขาก็จะคายน้ำออกมาคายเมือกออกมาทำให้หอยทากเนี่ยขาดน้ำก็จะขาดน้ำคือคายเอาเมือกเอาน้ำออกไปเพื่อป้องกันตัวเองก็จะทำให้หอยทากเนี่ยตายในที่สุดเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเป็นวิธีการหนึ่งที่ได้ผลจริงๆเลยนะคะ หรือไม่มีใช้เกลือก็ได้ แต่ว่าเบกกิ้งโซดากับหดหัวไปแล้ว แต่เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือเนี่ยเราอย่าโรยรอบๆต้นไม้มากเกิน อย่าใช้มากเกิน เพราะว่าจะทำให้ดินเสียได้นะคะ เราก็ใช้น้อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่มีฟองออกมาแล้ว ก็ไม่คลานไปไหนเลย เห็นไหมนี่ตัวเขาก็จะทิ้งเปลือกเขามีเปลือกหอยกดกับ อีกหนึ่งวิธีการนะคะก็คือการใช้ขี้เถ้าค่ะ เนี่ยนะคะ ขี้เถ้าที่เรา ขี้เถ้าจากเศษถ่านไม้เนี่ยนะคะ ที่เราทำกับข้าวเนี่ยแบบเนี้ยขี้เถ้านี่มีคุณสมบัติ เป็นด่างนะคะ เมื่อ หอยทากนะคะมาผิวหนังเข้ามาเจอกับขี้เถ้าเนี่ยนะคะเขาก็จะคายน้ำออกมานะคะคายน้ำคายเมือกออกมาเขาก็จะตายแล้วก็หรือไม่ก็หนีไปในที่สุดนะคะ วิธีการนะคะเราก็เอาผงขี้เถ้าเนี่ยค่ะ โรยไปรอบๆ รอบๆต้นไม้ในกระถางนะคะ หรือจะโรยไปที่ใบก็ได้ขี้เถ้าก็ยังไล่มดได้ด้วยนะ ไล่มดไล่แมลงบางชนิดได้ด้วย ก็ไม่ต้องโรยมากรอบๆห่างๆนะคะ เพราะว่าขี้เถ้านี่เขามีความเป็นด่างสูงก็จะทำให้ ดินเสียได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ขี้เถ้าก็เป็นวัสดุอย่างหนึ่งที่เราสามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ วิธีการที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นวิธีการกำจัด ไล่หอยทากหอยเวียนหอยเจดีย์ที่มาอยู่ตามกระถาง ผักสวนครัวพืชผักของเราหรือไม้ดอกไม้ประดับพวกนี้ก็วิธีการเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะไล่และกำจัดได้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ นะคะ เป็นวิธีการง่ายๆแล้วก็วัสดุบางอย่างก็มีอยู่ในครัวเรือนเราด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะว่า ต้องกำจัดวัชพืชพวกหญ้าที่อยู่ในแปลงผักที่มันรกๆเนี่ย ดายถางออกไปบ้างเพื่อไม่ให้มันเป็นที่อยู่อาศัยของหอยทากนะคะเพราะว่าถ้ารกมากเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเขาเขาก็จะมาอยู่แล้วก็ ขยายแพร่พันธุ์เจริญเติบโตได้ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสวนชมอักษรด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ